สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของออย Insurance in Thailand นะคะ ตอนนี้ออยมาที่วัดอีกแล้ว เป็น วัดใกล้บ้านออยเอง พอดีวันนี้ออยพาแม่มาทำบุญนะคะออยก็เลยมีโอกาสได้มากับเขาด้วยวันนี้ออยไม่ได้มานานมาก เพราะว่าออยไม่ค่อยได้กลับบ้านเนาะ ก็คือวันนี้มีเรื่องเล่าอีกแล้ว เมื่อตอนเที่ยงออยไป ทำบุญโลงศพเนาะตามกำลังที่เรามี ที่ สถาบันนิติเวชตรงสยามออยก็ดูรีวิวจาก TikTok นั่นแหละออยไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าตรงนั้นมีการทำบุญแบบนี้ด้วย ซึ่ง มันดีนะ มันทำให้ออยนึกถึงยายเลยอะเพราะว่าตอนที่ ยายออยตายใช่ไหมน้าออยโทรมาหาออยตอนตี 2แล้วน้าก็บอกว่าแล้วโลงจะเอายังไงจะให้ขอรับบริจาคโลงจากอบต.ไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งออยก็บอกน้าว่าจะบ้าเหรอคือยายออยตายทั้งทีเนาะจะให้ออย ไปรับบริจาคโลงออยก็คงไม่เอาออยก็เก็บตังค์ไว้แล้วส่วนหนึ่งออยก็เลยซื้อโลงเองน่าจะ ออยจำไม่ได้ 8,000 หรือ 12,000 นี่แหละออยตัดสินใจซื้อโลงเองแต่พอวันเนี้ยออยได้ไปทำบุญโลงศพตรงนั้นน่ะ มันทำให้ออยนึกถึงเลยว่าเฮ้ย เหมือนยกตัวอย่างที่คนอื่นเขาพูดกันนะว่า100 บาทของเรากับ100 บาทของเขาของคนอื่นน่ะมันไม่เท่ากันจริงๆก็คือบางคนน่ะเขามารับศพใช่ไหมเขาก็ไม่มีตังค์จะแบบเอาศพกลับบ้านไม่มีตังค์จะซื้อโลงศพเลยด้วยซ้ำออยก็เลยแบบดีใจมากเลยที่วันนี้ตัดสินใจไปเพราะว่าคิดว่าจะไปจะเดือนหนึ่งแล้วก็แบบ ไม่ได้ไปสักทีเพราะว่าติดภารกิจนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่วันนี้ก็แบบได้ไปออยก็ ดีใจที่ได้เห็น ว่าเฮ้ยมันมีสถานที่ทำบุญบริจาคโลงศพ ใกล้สยามพารากอนซึ่งเราไปสยามบ่อยเนาะแทบจะทุกอาทิตย์อย่างเงี้ยแล้วก็เดินไปนิดหนึ่งตรงถนนอังรีดูนังเหรอฝั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติอะไม่ไกลเลยเดินไปนิดเดียวอยู่ซ้ายมือ เดินไปนับ1ถึง30ได้มั้งประมาณ100กว่าเมตรอะอยู่ซ้ายมือแล้วก็เข้าไปได้เลยเสร็จแล้วก็ไหว้ เข้าไปข้างในก่อนเสร็จแล้วก็ไหว้พระปรางนาคปกไหว้ ไหว้ศาลพระภูมิอะไรเงี้ยข้างนอกเขาก็จะมีธูปมีเทียนมีอะไรให้ทุกอย่างส่วนใครจะไปแล้วอยากจะซื้อธูปซื้อเทียนซื้อไฟแช็กไปเสริมด้วยก็ได้เพราะว่าวันนี้ออยไปแล้วออยเพิ่งจะเห็นว่าเฮ้ย เทียนมันทู่แล้วอะแล้วก็บางทีไฟมันดับ เราก็ต้องจุดใหม่โชคดีที่มีคนเขาเอาเทียนเอาไฟแช็กมาทำให้เราได้ใช้ตรงนั้นจุดต่ออีกเดี๋ยวรอบหน้าออยไปก็จะซื้อไปเหมือนกันเพราะว่าเหมือนตอนนี้เราไปใช้ของคนอื่นที่เขาเอามาทำบุญแล้วว่ารอบหน้าเราพอจะมีกำลังเราก็ซื้อไปบ้างกำเล็กกำน้อยก็ได้กำใหญ่แล้วแต่เลยว่าแบบช่วงนั้นถูกหวยหรือช่วงนั้นมีตังค์เยอะอู้ฟู่อะไรอย่างเงี้ยก็ทำตามกำลังแรงของเราได้เลย ค่ะก็นั่นแหละค่ะจะพอ ออยไปทำบุญแล้วออยเห็นคนอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ออย คิดว่าออยอยากจะมาโพสต์คลิปนี้ลงเพื่อที่จะให้ทุกคนเห็นว่าที่ทำบุญใกล้ๆอะในเมืองถ้าคนที่อยู่ในกรุงเทพเนาะเวลาไปสยามก็แวะตรงนั้นได้นะคะ ช่วยกันเนาะเหมือนแบบ คนที่เขาไม่ค่อยมีตังค์เขาจะได้มี โลงศพใส่ศพญาติไปทำบุญหรือว่าถ้าใครที่พอจะมีตังค์หน่อยค่าโลงศพน่าจะ 2-3 พันนะเดี๋ยวอาจจะกะว่าจะไปทำอีกรอบหนึ่งตอนวันเกิดวันที่19นี้ ก็ไปช่วยกันบริจาคเยอะๆได้นะคะเพราะว่ายังไงเขาก็ขาดแคลนอยู่แล้วเขาต้องใช้โลงเยอะตลอดเวลาเพราะว่าอุบัติเหตุเนาะ หรือว่า เป็นโรคอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีก็ตายเฉยๆอะไรเงี้ยมันก็ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้หมดเลยอะก็เลยอยากให้แบบ ช่วยๆกันนะคะทุกคนขอบคุณที่เข้ามาชมช่องออยนะคะรบกวนฝากกดไลก์กดแชร์ให้ออยหน่อยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ